สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda Civic สี่ Door นะคะ สีเทาเดิมๆโรงงานเลยนะคะทุกคน สีบอลเทาเนาะ เป็นสีบอลนั่นแหละค่ะ เครื่องเดิมๆนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ ราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ ขับดีนะคะ เกียร์เปลี่ยนดีนะคะ เข้าปกติเลยนะคะ ไม่มีวืดนะคะ ชิดๆเลยนะคะทุกคน ระบบแอร์ก็ยังเย็นดีอยู่นะคะ เย็นแบบว่าไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอรถติดนะคะ แอร์ดีค่ะทุกคน แอร์เย็นฉ่ำๆเจี๊ยบๆเลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ หุ้มหนังใหม่นะคะ สวยๆไม่มีขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะทุกคน ว่าเบาะคู่หน้าจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ เบาะหลังนะคะ ก็นั่งนิ่มๆนะคะ นั่งสบายๆนะคะทุกคน น้ำมันเครื่องนะคะ เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ใช้น้ำมันเครื่องอย่างดีนะคะ ทุกคน กระจกเป็นมือหมุนนะคะ มือหมุนทั้งสี่บานเลยนะคะ โช้คเดิมๆค่ะ จัดทรงโหลดนิดๆนะคะ นุ่มๆไม่กระด้างนะคะ ทุกคน ล้อแม็กยางหล่อนะคะ พร้อมยางนะคะ ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆนะคะ ลูกหมากแน่นๆค่ะ ภาษีปี หกห้า นะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ Honda Civic สี่ Door นะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจไปดูรถได้ที่จังหวัดลำพูนค่ะ เบอร์ติดต่อเจ้าของนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการนัดชมรถทดลองขับกันก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ